ศึกษาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน โรงเรียนบ้านแกใหญ่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนคุณธรรมสพท โรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล บริหารจัดการศึกษาตามนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง และได้เข้าร่วมโครงการสร้างเสริมสุขภาวะในสถานศึกษาด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ตามแนวทางมูลนิธิยุวสถิรคุณ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ที เอส คิว พี ซึ่งเป็นโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาและประเมินทักษะความคิดสร้างสรรค์และการคิดวิเคราะห์ โดยความร่วมมือของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท และองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ โอ อี ซี ดี ปัจจุบันโรงเรียนบ้านแกใหญ่ บริหารจัดการศึกษาโดย นายสมชาติขอร่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายปัทธานินวันตรง รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน ยี่สิบสาม คน จำนวนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนปรับปรุงสภาพบริบท อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนและมีความปลอดภัยสำหรับนักเรียน มีการจัดประชุมครูและบุคลากรเพื่อวางแผนปรับปรุงพัฒนาเป็นระยะ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา แผนนิเทศภายใน แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษา จัดครูเข้ารับการอบรมการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และสร้างเครือข่ายวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อร่วมมือกันพัฒนากระบวนการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครูที่ปรึกษาครูประจำชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกระดับชั้น มีการใช้ระบบ คิว Info Quality Learning Information System ในการบันทึกการเข้าเรียนประจำวันผ่านสมาร์ทโฟน สามารถรายงานข้อมูลนักเรียนรายชั้นและภาพรวมของโรงเรียนได้แบบเรียลไทม์ เพื่อการดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึงและเพื่อการบริหารจัดการ ครูผู้สอนจัดทำแบบบันทึกผลการเรียนรายวิชาปพห้า และแบบบันทึกผลการเรียนรายบุคคลปพหก ผ่านระบบ คิว Info ที่มีความสะดวกรวดเร็วเป็นปัจจุบัน โดยผู้บริหารสามารถนิเทศติดตามงานผ่านระบบด้วยสมาร์ทโฟน ด้านกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เติมเต็มศักยภาพให้เหมาะสมกับวัยและความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร มีการจัดทำสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดอบรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในโรงเรียน ดำเนินการจัดการเรียนรู้และจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลที่เหมาะสม เพื่อนำไปสู่การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระต่างๆ และจากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ที เอส คิว พี ได้ใช้หลักการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในชั้นเรียน เน้นการพัฒนาทักษะด้านการคิดสร้างสรรค์และการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน โดยใช้เครื่องมือของ โอ อี ซี ดี ที่เรียกว่า Q Classroom โดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว และกำหนดหัวข้อการเรียนรู้ด้วยตนเอง ครูร่วมมือกันวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการในรายวิชาต่างๆ ตามหัวข้อการเรียนรู้ที่นักเรียนสนใจ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาถ่ายทอด และต่อยอดทักษะความคิดจากการเรียนรู้ไปสู่อนาคต เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียน โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ในการให้ความรู้และฝึกทักษะให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ การจับจีบผ้า ช่างตัดผม ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะและพัฒนาสู่อาชีพในอนาคต แม้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรได้ร่วมกันวางแผนบริหารจัดการในการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว ทั้งในด้านกายภาพ การจัดการเรียนการสอน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูผู้สอนจัดทำเอกสารใบงานใบความรู้ประกอบการเรียนทางไกลที่บ้าน และออกติดตามการเรียนการสอนเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อพบปะพูดคุยรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกับผู้ปกครอง และรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหาร โดยในภาพรวมของโรงเรียน มีนักเรียนเรียนแบบ On Air ร้อยละ สิบแปดจุดเก้าสาม On Demand ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง On Hand ร้อยละ ห้าสิบสามามจุดสามสี่ และไม่พร้อมในการเรียนร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย โรงเรียนยังคงปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด มีการกำหนดมาตรการของสถานศึกษา การทำความสะอาดอาคารสถานที่ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อตามห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ จัดทำผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในสถานการณ์โควิด มีการคัดกรองและบริการเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน จัดเจลสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับบริการหน้าห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน จัดกิจกรรม Big Cleaning ทุกสัปดาห์ กำหนดให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัยมาโรงเรียน ดำเนินการประเมินห้องเรียนในการปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน บุคลากรในสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการเรียนการสอน ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแกใหญ่ได้รับเกียรติบัตรส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับคุณภาพดี ด้านครูผู้สอน นายสุชาติสุขพราว ได้รับเกียรติบัตรครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม นางณัฐฐาสามารถ ได้รับเกียรติบัตรครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับคุณภาพดี ด้านการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลคะแนนเฉลี่ยการอ่านออกเสียงร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหกเจ็ด การอ่านรู้เรื่องร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เฉลี่ยทั้งสองด้านร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน National Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลคะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ด้านภาษาไทยร้อยละ ห้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด เฉลี่ยทั้งสองด้านร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าสอง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดหกสี่ วิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองสาม วิชาภาษาอังกฤษร้อยละ สามสิบสี่จุดห้าห้า เฉลี่ยทุกวิชาร้อยละ สี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกวิชา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลคะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทยร้อยละ ห้าสิบสามจุดเจ็ดแปด วิชาคณิตศาสตร์ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ วิชาวิทยาศาสตร์ร้อยละ สามสิบจุดสองสี่ วิชาภาษาอังกฤษร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า เฉลี่ยทุกวิชาร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดสอง วิชาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศได้แก่วิชาวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังให้การส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนในการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆ จนทำให้ได้รับรางวัลในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ โล่พระราชทานรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันสาวไหมระดับประเทศ ประเภทเส้นไหมหลืบสาวมือระดับประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลชมเชยโครงการประกวดวีดิทัศน์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เยาวชนนำเที่ยวศูนย์ศิลปาชีพ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบรอบ แปดสิบแปด พรรษา รางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน กิจกรรมการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น มหกรรมเกมกีฬาเพื่อการศึกษาพญาแล Supreme เค เอส ที Logic Game สองพันยี่สิบ ระดับประเทศ รางวัลเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง มีดังนี้ รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมไพเราะเสนาะโสตโคลงสี่สุภาพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมคัดลายมือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยกวี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแต่งคำขวัญ รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง กิจกรรมพัฒนาการอ่าน การอ่านข่าว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน กิจกรรมคัดลายมือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านแกใหญ่ เราจะมุ่งมั่น พัฒนา สร้างศรัทธาให้ชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนต่อไป